ครับสวัสดีครับ นายพลฟาร์มไก่พม่ามาแล้วครับ วันนี้ก็ มีให้ชมครับ4ตัวนะครับ4ตัวตัวแรกนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้รอยชนน่าจะ27 28 29นะครับน่าเป็น29มากกว่านะครับ สูงใหญ่มากนะเป็นสายล้านทั้งนั้นนะครับ โอ้โหนะ อีกเดือนนึงก็ตีได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ รอยชนเนี่ย25 26ครับ โอเคสวยๆแล้วไก่ เนี่ยครับ ใกล้จะหนุ่มแล้วนะครับ นี่ประมาณ6 เดือนกว่านะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3ครับ สายล้านทั้งนั้นนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะลอยชน28มีแน่27 28แน่นอนครับ ยังหนุ่มนะครับ ใครจะไปก็คือ เอาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเผื่อมัน ปรับสภาพอากาศนะครับ ของในแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ พอมาถึงปรับสภาพอากาศเสร็จก็น่าจะตีได้เลยนะครับ นี่ตัวที่4นะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้มีตำหนินะครับตัวนี้มีตำหนิฮะ ตัวตำหนิจะแบ่งประมาณ1,200 บาทนะตัวนี้นะฮะ มีตำหนินะฮะ โอเคนะครับใครสนใจโดยทักมานะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ